แล้วก็ปลอดภัยด้วย ถ้าเป็นสถานีของครู โอเคนะครับ อันนี้ครูมามามาบอกท่าทางให้เราดูก่อนโอเคนะครับเอาดูดูนะครับดูท่าทาง ระยะห่าง ก้มไปเอาหน้ากากปิดครับ อาร์คไปเคาะบริเวณที่เรานั่นที่เราเชื่อมโอเคนะครับอาร์คไปหน้ากากปิด อาร์คไป แล้วก็อยู่กับที่ก่อนนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ ตามองค์ประกอบเลยนะครับ ระยะห่างจากชิ้นงานกับลวดเชื่อม เคลื่อนที่ไป ความเร็วในการเชื่อมต้องสม่ำเสมอนะครับอันนี้ครูสม่ำเสมอเรื่อยๆเรื่อยๆค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วก็มุม มุมในการเชื่อมนะครับหกสิบห้า นี่เลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา สมมุติว่า ลวดหมดยกตัวอย่าง สมมุติว่าลวดหมดสมมุติว่าลวดหมด เดี๋ยวครูจะต่อลวดเชื่อมให้ดู นะว่าการต่อลักษณะการต่อเป็นแบบไหนยังไงบ้างได้อย่างนี้ครับเราก็มาทำการ ทำการ เคาะตรงปลายที่เราต่อก็คือปลายสุดท้ายตรงนี้ตรงนี้นะครับดูดูนะครับตรงเนี้ย เราไม่ต้องเคาะออกหมดนะเคาะนี้พอ ให้เห็นปลายแนว สุดท้ายก็คือปลายแนวนี้ เข้าใจ ห้ามห้ามเคาะหมด ถ้าเคาะหมดปัญหาคืออะไรก็คือเวลาเราอาร์คต่อจากนี้ไปเนี่ย อาร์คต่อไปเนี่ย ไอ้สแลกเนี่ยไอ้ยุงข้างเนี่ยมันจะกระเด็นเข้าหาแนวเชื่อมของเรา ไม่ดี นะครับข้อนี้เดียวก็คือข้อให้เห็นตรงนี้พอ ลักษณะการต่อก็คือเราต่อตรงหัวตรงนี้ นะเดี๋ยวให้เราดูสังเกตนะก็คืออาร์คเสร็จปุ๊บอยู่กับที่ก่อนแล้วเคลื่อนซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวา ถ้าถ้าเราอาร์คไปเลยแนวเชื่อมตรงนี้มันมันจะไม่เท่ากัน อันนี้คือเทคนิควิธีเลยนะนะครับอาร์คไปอยู่กับที่ก่อนแล้วก็ลงซ้ายขวาซ้ายขวาก็ได้แต่เราแต่เราอาร์คอยู่กับที่ก่อนเพราะมือมือเราเราสั่นอยู่แล้วใช่ไหมสั่นอยู่แล้วก็ก็ไม่เป็นไรอยู่กับที่ก่อนแวบหนึ่งสักสองวิหนึ่งสองแล้วก็ค่อยเคลื่อนเคลื่อนไปโอเคนะครับอ่าดู จดจดจ้องจ้อง นะครับ ให้อยู่ตรงแนวที่เราจะต่อนะครับ อาร์คไป อาร์คไปครับหน้ากากดูนะครับ อาร์คไปปึ๊บ อยู่กับที่ก่อนเคลื่อนมา ซ้ายขวา ซ้ายขวา เรื่อยๆครับช้าๆเรื่อยๆให้มันสม่ำเสมอกันไปเรื่อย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  จนสุดท้ายหยุดกันที่กันครับหนึ่งสองแล้วก็ยก อย่างนี้ ให้อยู่กับที่ก่อนนะในใจหนึ่งสองแล้วก็ยกนะครับเพราะว่าอะไร แนวเชื่อม ได้เสมอกัน นะแนวเชื่อมต้องยาวเสมอกันตลอดทั้งแนวเนี้ยตรงปลายเสมอกันยาว